อร่อยไหม
ก็โอเคอยู่นะ
อ่ะอีดำมาแล้วเหรอ
อย่าถ่ายกูกูดำ
อร่อยไหมอาหาร
อร่อย ดูหน้าดิ
อาที่รักอาหารอร่อยไหม
อร่อยแต่น้ำ
อร่อยกว่าน้ำอร่อยแต่น้ำ
อร่อยแต่น้ กระเป๋ามีคู่แข่ง
อ่ะไม่ทราบว่าอาหารอร่อยไหม
อร่อยมาก
เอาลงแบงลา อาหาร
มากที่สุด
ที่สุดขอดูอาหารแต่ละคน
ทำไมเกาหัวเราไม่มั่นใจเหรอ
ไม่ต้องดอก
เออควายเขาไม่เอาไปส่งฮอลลีวูดหรอก
อร่อยไหม
อร่อยเฮียเฮีย
เค็มมากเป็ดอ่ะ
เจ๊ไม่ทราบว่าอาหารอร่อยไหม
อร่อยเวอร์ค่ะ
อร่อยเกินอ่ะ
อร่อยเกิน
เราจะไปอีกโต๊ะหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ไม่ทราบว่าอาหารอร่อยไหมครับ
รสชาติดีมากเลยครับแบบไม่น่าเชื่อว่า
เมืองไทยเราจะมีแบบอาหารห้าดาวขนาดนี้
ไม่ทราบว่าอาหารอร่อยไหม โอเคดูหน้าถ้าจะรู้
โอ้ยเกินมาก
ครอบครัวตัวดำนะ
ถ่ายครอบครัวตัวดำหน่อยเร็ว
นี่คือครอบครัวตัวดำนะ
ครอบครัวตัวดำ
นี่พ่อ นี่คือแม่
ทำไมอีเสื้อป่ามันน่ารักจังวะ
นี่คือลูก
เหนื่อยวะ